ยาสิการมาไหมลูก ยาสิการไปมา
มาค่ะ
ปิยวัน ปิยวันมา วรพร วราพร
มา มาค่ะ
มา สุรีพร
มาค่ะ
จิดาภา
มาค่ะ
จิตาพร จิตาพรมานัชยา
มาค่ะ
โอเค บันทิตา
มาค่ะ
ปัทมวดี
มาค่ะ
เจียรการ
มาค่ะ
สุนทการ
มาค่ะ
อินทิรา
มาค่ะ
ปัทมาพร
มาค่ะ
ศิรประภา มานะคะรพีรัตนพร
มาค่ะ
ยานิสา
มาค่ะ
จิราพร
มาค่ะ
สคิลา สคิลามากัญญารัตน์
เพื่อนลาป่วยค่ะ
โอเค ธนาวดี ธนาวดีมานะคะนภศร
มาค่ะ
พรพิรุณ
มาค่ะ
วนัชนันท์
มาค่ะ
สุภักษร มานะคะรัฐพรมายังคะ มาแล้ว
ฐานิตมาแล้วครับ
ฐานิตมายัง
มาแล้วครับ
มาแล้วนะคะดนัยนัท
หมาบ้านใครเห่าวะ
ดนัยนัทมายังลูก ยังนะคะ
น่ารัก
ดนัยนัทมาแล้วโอเค
หมาบ้านใครอ่ะบ้านครูเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวนะคะวันนี้เรียนเรื่องร่ายสุภาพเนาะหนูจับกลุ่มกันไว้แล้วเนาะที่ครูบอกให้จับ ใช่ไหมคะส่งชื่อรายชื่อกลุ่มกันมาแล้ว
ก็พูดสิ
ส่งกันมาแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ เรียนร่ายสุภาพ เนาะยังไม่ได้เรียนนะคะ ร่ายสุภาพอันนี้คือสิ่งที่หนูที่จับกลุ่มกันไว้เนี่ยจะต้องแต่งนะคะร่ายสุภาพ ร่ายยาวเรียนไปแล้ววันนี้มาร่ายสุภาพ นะคะร่ายสุภาพเนี่ยนะคะบอกก่อนอื่นบอกกันเลยว่าจะมีลักษณะคล้ายๆนะคะ คล้ายๆกับ ร่ายยาว ร่ายสุภาพเพิ่งได้เรียนใช่ไหมลูกยังไม่ได้เรียนใช่ไหมถามก่อน
ยังยังยัง
หรือผิด ยังไม่ได้เรียนใช่ไหมลูกร่ายสุภาพ
ยังครับ
ยังนะคะ ร่ายสุภาพนะคะจะมีลักษณะคล้ายๆกับร่ายยาวแต่แตกต่างกันตรงจำนวนคำในวรรคแค่นั้นเองนะคะแตกต่างกันตรงจำนวนคำในวรรคแล้วก็ ตอนจบนะคะตอนจบแค่นั้นนะคะไม่มีอะไรมาก ทีนี้มาดูฉันทลักษณ์ของร่ายสุภาพ ร่ายสุภาพจากหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ ร่ายสุภาพ นะคะหน้าตาของร่ายสุภาพจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ดูคำในแต่ละวรรคนับได้กี่คำลูกคำในแต่ละวรรคหนูนับได้กี่คำ
ห้า
ห้าใช่ไหมคะอยู่ร่ายสุภาพเนี่ยในแต่ละวรรคมี5คำเท่านั้นเองนะคะมาดูข้อที่1ของคณะของร่ายสุภาพ ข้อที่1คณะของร่ายสุภาพเหมือนกับร่ายยาวเหมือนกันนะคะในข้อที่1เนี่ยก็คือ ร่ายสุภาพ1บท ไม่จำกัดจำนวนวรรค เหมือนกับร่ายยาวเลยร่ายยาว1บทก็ไม่จำกัดจำนวนวรรคใช่ไหมคะร่ายสุภาพ1บทก็เหมือนกันไม่จำกัดจำนวนวรรค นะคะข้อ2นะคะแต่ละวรรคมีจำนวนคำกี่คำ
ห้า
5คำ แต่ละวรรคมีคำ5คำนะคะมีคำ5คำมากกว่านั้นก็ได้ประมาณ6คำได้นะคะอยู่ที่5ถึง6คำได้นะคะ3นะมีข้อ3ขึ้นมาตอนจบของร่ายสุภาพแตกต่างไปจากร่ายยาวร่ายยาวก็จบแบบร่ายยาวธรรมดาเลยใช่ไหมคะส่วนร่ายสุภาพหนูจะเห็นไหมลูกเห็นว่ามันมีการบังคับเอกบังคับโทกันขึ้น นะคะมีการบังคับเอกบังคับโทกันขึ้นไอ้คำประพันธ์ที่บังคับเอกบังคับโทเขาเรียกว่าอะไรลูกเขาเรียกว่าคำประพันธ์ชนิดไหน มีใครรู้บ้าง
โครง
โครงนะคะร่ายสุภาพจะจบด้วยไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าโครงนะคะอันนี้เป็นโครงสองสุภาพ ดังนั้นข้อ3คือร่ายสุภาพจะจบด้วยโครงสองสุภาพ อันนี้ลักษณะของ คณะของร่ายสุภาพหนึ่งร่ายสุภาพหนึ่งบทไม่จำกัดจำนวนวรรคจะมีกี่วรรคก็ได้เห็นไหมคะ แต่ละวรรคมีเพียง5คำมากที่สุดได้6คำแค่นั้นนะคะส่วนตอนจบจบด้วยโครงสองสุภาพคือการมีการบังคับคำเอกคำโทเกิดขึ้นอันนี้คือคณะของร่ายสุภาพ นะคะ แคปหน้าจอไป นะคะแคปหน้าจอไป นะเดี๋ยวเรามา เน้นที่โครงสองก่อนนะคะเน้นที่โครงสองก่อนนะพอมันจบด้วยโครงสองเดี๋ยวต้องมาดูฉันทลักษณ์ของโครงสองอีกนะคะเปลี่ยนหน้านะลูก นะคะเมื่อกี้ข้อโครงสองอยู่ที่ข้อ3อันนี้เป็น 3.1 3.1 นะคะโครงสองสุภาพหนึ่งบทมีกี่วรรค ลองนับสิคะ
สามวรรค
มี3วรรคแค่นั้นนะคะ1บท มี3วรรค จะเห็นเลยว่า1 2และ3อันไหนที่บังคับเอกโทนะคะในร่ายสุภาพแสดงว่าอันนั้นคือตอนจบแล้วมันคือโครงสองสุภาพแล้วนะคะ แต่ละวรรคมีกี่คำวรรคที่1กับวรรคที่2มีกี่คำลูก
ห้าคำ
5คำ และ2มี5คำแล้ววรรคที่3มีกี่คำ
สี่คำ
วรรคที่3มี4คำแค่นั้นนะคะวรรคที่3มี4คำแล้วรวม จะมีคำสร้อยหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่นะคะแล้ว 3.3 แต่ละวรรคบังคับอะไรด้วย บังคับอะไร
เอกโทค่ะ
บังคับคำเอก คำโท มีการบังคับคำเอกคำโทนะคะโดยในตำแหน่งแต่ละวรรคคำเอกโทแต่ละวรรคเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ตำแหน่ง วรรคที่1เอกคำเอกอยู่ที่ตำแหน่งเท่าไหร่ลูก คำที่เท่าไหร่
สี่และห้า
บังคับเอก บังคับ คำเอก ที่4บังคับ คำโท ที่ตำแหน่งที่5ใช่ไหมคะ วรรคที่2ล่ะ บังคับคำเอกที่เท่าไหร่ คำเอกอยู่คำที่เท่าไหร่ลูก
สอง
2คำโทอยู่คำที่เท่าไหร่
ห้า
5นะคะแล้ววรรคที่3บังคับคำเอกตำแหน่งที่
หนึ่ง
1คำโทตำแหน่งที่
สอง
อันนี้หนูจะต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ตำแหน่งเอกตำแหน่งโทคำเอกคำโท แคปหน้าจอนี้ไว้ เราผ่านคณะไปแล้วนะคะแคปยังลูก แคปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูสัมผัส สัมผัสของ ร่ายสุภาพเนี่ยจะแบ่งเป็น2ข้อนะคะ จะแบ่งเป็น2ข้อคือในส่วนของที่เป็นตัวของร่ายสุภาพเองนะคะ ข้อที่1เลยก็คือ คำสุดท้าย ของวรรคหน้า ส่ง สัมผัส ไปยัง คำ ที่1หรือ2หรือ3ของวรรค ถัดไป แล้วสัมผัสอย่างนี้ไปจนจบบท นะคะก็คือคำสุดท้ายเห็นไหมลูกคำสุดท้ายของวรรคที่อยู่ข้างหน้าส่งสัมผัสไปยังคำที่1หรือคำที่2หรือคำที่3ในวรรคถัดไปเลือกเอาตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งใน3ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะคะใน3ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะคำที่1หรือคำที่2คำที่3ก็ได้เลือกเอาคำใดคำหนึ่ง นะคะตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง นะและสัมผัสอย่างเงี้ยไปจนจบเลยจนมาถึงนี่เลย วรรคแรกของโครงสองเลยเห็นไหมลูกเห็นไหมคะเห็น สัมผัสไปจนถึงวรรคแรกของโครงสองได้เลยนะคะน่ะต่อมาอันที่สองสัมผัสที่สองคืออันนี้เป็นสัมผัสในส่วนของโครงสองสุภาพแล้ว นะคะ สัมผัสในโครงสองสุภาพ สัมผัสในโครงสองสุภาพจะสัมผัสโดย คำสุดท้าย ของ วรรค ที่หนึ่งนะคะ ส่ง สัมผัส ไปยัง คำ สุดท้าย ของ วรรค ที่ สองดูของโครงสองนะคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งของโครงสองนะ จะส่งสัมผัส ไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่สองนะคะแค่นั้นเลย นะถ้าเราคิดว่าเราแต่งเราจะจบแล้วหนูก็แต่งโครงสองสุภาพมาได้เลยนะคะแล้วบังคับเอกบังคับโท แคปหน้าจอไป แคปแล้วยังคะลูก แคปยัง
แล้วนะครับ
แคป แล้วนะทีนี้ถามก่อนหนูรู้จักคำเอกคำโทกันไหมเนี่ยคำพวกนี้เอกโทเนี่ย
รู้จักค่ะ
นะคะรู้จักกันไหมลูกว่ามันคืออะไรคำเอกคำโท
รู้จักฮะและลืมไปแล้วฮะ
รู้จักฮะแล้วลืมไปแล้วแล้วคนอื่นล่ะลูกยังจำกันได้อยู่ไหมคำเอกคำโทคืออะไร
จำได้ค่ะ
ไม่น่าได้แล้วล่ะลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนอะไรนะลูก
ที่ลงด้วย คำที่ลงด้วยไม้เอกไม้โทหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วถูกต้องนะคะคือคำที่ มีรูปวรรณยุกต์เอกวรรณยุกต์โทกำกับอยู่นะคะเดี๋ยวมาเขียนทบทวนดูอีกทีนะคะเผื่อเพื่อนคนอื่น ยังไม่ทราบเนาะ คำเอกนะคะ คำเอกคือ คำที่ มีรูป วรรณยุกต์ เอก กำกับ คำที่มีรูปวรรณยุกต์เอกกำกับเช่นคำว่าอะไรได้บ้าง คำว่าช่วย คำว่าช่วยคำว่า ไม่ คำว่า อะไรกันปาง อะไรก็แล้วแต่คำไหนก็แล้วแต่ที่มีรูปวรรณยุกต์เอกกำกับอยู่นั่นคือคำเอก นะคะคำโทเหมือนกันนะคะไม่แตกต่างกันเลยคำโท ก็คือคำที่มีรูปวรรณยุกต์โทกำกับอยู่ วันที่คำที่มีรูปวรรณยุกต์โทกำกับอยู่บ้าน เปรี้ยว อะไรอีกอะ ข้าว นะคะพวกนี้เลยคำที่มีวรรณยุกต์โทกำกับอยู่เนี่ยถือว่าเป็นคำโท และทีนี้นะคะคำเอกคำโทบางทีการแต่งในคำประพันธ์เนี่ยมันหาคำไม่ได้เราจึงมีการใช้คำเอกโทษโทโทษเกิดขึ้น เคยได้ยินคำเอกโทษโทโทษไหมลูก รู้จักเอกโทษโทโทษกันไหม
รู้จัก
ลืมไปแล้วฮะ
ลืมไปอีกแล้วนะคะทีนี้มารู้จักเอกโทษก่อน นะคะ เอกโทษก็คือเราแต่งร่ายเนี่ยแหละนะคะ เราแต่งโคลงแต่เราต้องการคำนั้นเนี่ยตำแหน่งนั้นเนี่ยตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งเอกเนี่ยให้ใช้ไม้เอกใช่ไหมลูกดังนั้น นะคำที่เราจะนำมาใช้เนี่ยแต่คำที่เราจะนำมาใช้เนี่ยมันด้านเป็นสะกดด้วย ไม้โท ดังนั้นเราจึงทำให้คำที่สะกดด้วยไม้โทเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเอกนะนั่นคือเอกโทษนะคะก็คือ การนำคำ ที่ ปกติ ใช้ วรรณยุกต์ โทกำกับ มาใช้ วรรณยุกต์ เอก กำกับ แทน คำที่ปกติใช้ วรรณยุกต์โทกำกับเปลี่ยนมาใช้วรรณยุกต์เอกกำกับเช่นคำว่า
ค่ะ
เช่นคำว่ามั่นหมาย มั่นหมายปกติแล้วหอมออ่ะน้องหมันไม่เอกหมันหมันไม่โทมั่นใช่ไหมคะมั่นหมายเขียนหอนำ นะคะ เราต้องการไอ้คำว่ามั่นหมายคำนี้ไปอยู่ที่ในตำแหน่ง เอกไปอยู่ที่ในตำแหน่งเอกเราจะเปลี่ยนคำว่ามั่นตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นไม้เอกเราจะเขียนยังไงได้บ้างลูก
มอม้า ไม้หันอากาศสระไม้เอกนอหนู
เขียนเป็นมั่นคงมั่งอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ นะคะอย่างนี้คือคำเอกโทษคือเราเปลี่ยนจากวรรณยุกต์ วรรณยุกต์โท นะคะคำนี้มาเป็นวรรณยุกต์เอกนี่เขาเรียกว่าเอกโทษ นะคะเอกโทษ ยกตัวอย่างอีกคำหนึ่ง เขี้ยวคม เขี้ยวคมคมเขี้ยวเนี่ยนะเราจะต้องการเปลี่ยนเขี้ยวคำนี้เป็นเขี้ยวที่ใช้ไม้เอกจะเขียนว่ายังไง
คอควาย
เขียนเป็นคอควายแทนใช่ไหมคะแล้วก็ไม้เอก นะคะเป็นอย่างนี้แทนเนาะนะคะนี่คือการใช้เอกโทษแต่เขาไม่นิยมใช้กันนะลูกนะคะยกเว้นเหตุจำเป็นจริงๆถึงจะใช้เนาะโทโทษก็เหมือนกัน โทโทษคือในลักษณะเดียวกันนะคะก็คือการนำ แคปไว้เรื่อยๆนะลูกเผื่อมันหายไป คำที่ ปกติ ใช้ วรรณยุกต์ เอกกำกับ มาใช้ วรรณยุกต์ โท กำกับ แทน นี่คือโทโทษนะคะเช่นคำว่า หยอกเล่นนะหยอกเล่นล้อเล่นอะไรพวกนี้นะคะ เราจะเปลี่ยน ให้มาเป็น เราจะเปลี่ยนให้มาเป็นคำว่าเล่นคำนี้เราจะเปลี่ยนให้มาเป็นไม้โทจะเขียนยังไง คำว่าเล่นคำนี้จะเปลี่ยนเป็นไม้โทจะเขียนยังไงดี ใส่อะไรเข้าไป
หัวหีบ
ใส่หอหีบใส่หอนำเข้าไปใช่ไหมคะหอรอเอนอเหลนเหลนไม่เอกเหลนเหลนไม่โทเล่น เห็นไหมนี่เปลี่ยนเลยนี่คือคำโทโทษนะคะอีกคำหนึ่ง ชมพู่ เปลี่ยนชมพู่ ให้เป็นผู้ไม้โทจะเขียนยังไง ผู้คำนี้จะใช้ตัวอะไรแทนดี
พอสำเภา
ก็สำเภาก็ได้ผอพึ่งก็ได้ใช่ไหมคะเอาผอพึ่งดีกว่า ชมพู่นะเปลี่ยนจากหยอกเล่นคำนี้มาเป็นหยอกเล่นคำนี้เปลี่ยนจากชมพู่คำนี้มาเป็น ผู้คำนี้เห็นไหมคะอันนี้คือเอกโทษโทโทษ แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง ที่คำเอกนะคะคำเอกเนี่ยสามารถใช้ในกรณีอื่นแทนได้ นะคะสามารถใช้ในกรณีอื่นแทนได้คำเอกสามารถใช้คำอะไรแทนได้ลูก ใช้คำ ตายแทนได้ นะคะ คำเอกเนี่ยนะคะคำเอกคำนี้ สามารถ ใช้คำตายแทนได้นะลักษณะของคำตายเป็นยังไงลูกมีกฎอยู่3ข้อลักษณะของคำตายข้อที่1อะไร สะกดด้วยตัวสะกดแม่อะไร
กบฏ
กบฏแม่กบฏใช่ไหมคือแม่กก แม่กบ และแม่กด คำใดก็ตามที่สะกดด้วยแม่กกแม่กบแม่กดคำนั้นถือว่าเป็นคำตาย
ตีจอ
อันนี้คือข้อที่1แหละข้อที่2ของกฎของคำตายต้องสะกดด้วยสระเสียงอะไร
สั้น
สระเสียงสั้น นะคะ อะ อิ อื อู เอ นะคะ นะเอแอโออะไรพวกนี้ที่ออกเสียงสั้นๆนะคะ3อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือไม่มีตัวสะกด นะคะต้องไม่มีตัวสะกดแต่ถ้าหากว่ามันมีตัวสะกด แล้วเป็นในสามมาตราแม่นี้ถือว่าเป็น คำตายแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดแล้วผสมด้วยสระเสียงสั้นถือว่าเป็นคำตายนะคะอาจยกตัวอย่างเช่นครูจะยกตัวอย่างให้คำว่า คำว่า ปลาปลาคำนี้คำเป็นหรือคำตายลูก
จำเป็น
คำเป็นเพราะอะไร
สระเสียงยาว
เพราะว่ามันสะกดด้วยสระเสียงยาวถึงมันไม่มีตัวสะกดก็ตามแต่เมื่อมันเข้าเขาว่ามันผสมด้วยสระเสียงยาวนั่นคือคำเป็นเพราะคำตายต้องผสมด้วยสระเสียงสั้นใช่ไหมคะต่อมา ยกคำว่า เกตคำว่าเกตคำนี้คำเป็นหรือคำตาย
คำเป็น
เพราะอะไรถึงเป็นคำเป็น
สระเสียงยาว
สระเสียงยาวใช่ไหมมีตัวสะกดปะกับเกตอ่ะ เกตมีตัวสะกดไหมลูก
มี
เกตมีตัวสะกดและตัวสะกดมันอยู่ในมาตราแม่อะไรด้วย
ไม่กด
แม่กดเข้าข่ายคำตายไหม คำตายจะต้องสะกดด้วยแม่กบแม่กบและแม่กดเกตอยู่ในแม่กดดังนั้นเกตเป็นคำเป็นหรือคำตาย อ่ะอึ้งไปเลยเกตเป็นคำเป็นหรือคำตายลูก
คำตายครับ
คำตายนะคะเกตเป็นคำตายนี่ปลาเป็นคำเป็นนะคะอ่ะยกตัวอย่างอีก คำว่า คำว่า เหมียว คำว่าเหมียวคำเป็นหรือคำตาย
คำเป็นนะ
คำอะไรนะ
คำเป็น
คำเป็นเพราะว่าเข้าข่ายอะไรบ้างของคำเป็น
คำเป็นครับ
เยี่ยเสียงอะไรสระเอียเสียง เอียเอียเอียเสียงอะไรยาวเป็นสระเสียงยาวแล้วมีตัวสะกดคืออะไร วอแหวนไม่อยู่ในมาตราแม่กดแม่ไอ้กบฏเลยใช่ไหมอันนี้คำเป็นแน่นอน
ว
นะคะอันนี้คำเป็น คำว่า จะง่ายๆคำนี้จะคำเป็นหรือคำตาย
ตาย
คำตายเพราะว่าอะไรลูก
สระเสียงสั้น
เพราะว่าเป็นสระเสียงสั้นนะคะอันนี้คือง่ายๆเลยการดูคำเป็นคำตายเนาะอ้าวแคปหน้าจอนี้ไปเดี๋ยวต้องไปโจทย์ นะคะ แคปยัง แคปแล้วนะครูจะผ่านแล้วนะลูก อ่ะทีนี้มาดูนะคะ ไม่ต้องดูหรอกอันเนี้ยแค่ตัวอย่างนะคะอ่ะทีนี้นะคะ ดูงานที่ครูจะให้ทำนะคะ จับกลุ่มแล้วใช่ไหมกลุ่มละ4คนแล้ว ให้กลุ่มที่หนูจับเนี่ยนะคะ แต่งร่ายสุภาพ1บท วงเล็บไม่ต่ำกว่า15วรรครวมโครง2สุภาพแล้วนะคะ ในหัวข้อคือเรียนออนไลน์ หนูมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรียนออนไลน์เป็นยังไง เรียนออนไลน์ชอบหรือไม่ชอบ มันมีข้อดียังไง มันมีข้อเสียอย่างไรนะคะ บอกความรู้สึกลงมาในกลบทนี้ได้เลยนะคะ ในร่ายบทนี้ได้เลยโอเคทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้เนาะแค่ 10
ว่าแต่ทำนะครับอาจารย์
อะไรนะครับ
แต่งเป็นกลแปดได้ไหมครับเนี่ยเนื่องจากแต่งเป็นกลแปดเรื่องเรียนออนไลน์เนี้ยไว้ประมาณ10 กว่าวรรคแล้วครับ
ไม่ได้เรียนเรื่องร่ายสุภาพก็แต่งร่ายสุภาพสิไม่ใช่เรียนกลแปด
เป็นการระบายอารมณ์นะครับ อ่า ก็ได้ครับ
เออหนูก็แปลงจากกลแปดหนูมาเป็นร่ายสิลูกคล้ายๆกันแหละ
สักแต่งระบายอารมณ์ตั้งนาน ใครอยากอ่านอ่านในเด็กดีได้นะครับเดี๋ยวผมแต่งต่อ
ครับอ่ะ
ขอขายของมา
ทีนี้ นะคะ แต่ละกลุ่มรู้แล้วนะว่าตัวเองได้งานอะไรนะคะ อยู่ใครอยู่กลุ่มใครมีใครในที่นี้ยังไม่รู้ไหมว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหน ยังไม่มีกลุ่มมีไหมลูกไม่มีนะคะ โอเคงั้นครูผ่านนะคะ ออกจากหน้านี้นะโอเค ทีนี้เดี๋ยวไปแต่งให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูบอกข้อมูลกับรายละเอียดของงานไปว่าจะให้ทำในรูปแบบไหนในไลน์นะคะ เดี๋ยวส่งตัวอย่างไปให้ดูเนาะเดี๋ยวสร้างเป็นอัลบั้มไว้ แล้วก็ถ้าใครแต่งเสร็จแล้วนะคะ แต่งเสร็จแล้วครูให้ส่งภายในวันที่20นี้นะภายในวันที่20นี้ ถ้าใครแต่งเสร็จแล้วนะคะให้ส่งมาให้ครูดูก่อนได้ ส่งมาให้ครูตรวจก่อนได้นะคะ
ในส่วนตัวใช่ไหมครับ
ในส่วนตัวลูกเอากลุ่มของหนูอะนะคะ ส่งมาส่วนตัวเลย
เออครับ
เนาะโอเคมีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมมีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมคะไม่มีนะคะวิชาเราจะเหลือเรียนอีกหนึ่งเรื่องคือวัฒนธรรมและภาษามนุษย์ อีกเรื่องเดียวเท่านั้นน่าจะใช้เวลาประมาณ2คาบอาทิตย์หน้านะคะ ประมาณ2คาบอาทิตย์หน้าน่าจะจบแล้ว และเวลานอกนั้นก็จะครูเข้ามาเช็คชื่อแล้วก็ตรวจงานเนาะโอเค ไม่มีใครถามอะไรแล้วใช่ไหมหัวหน้าบอกเลยลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ก็
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
จ้า
เรื่องของตอนลงนี่คือ
จ้า